สวัสดีครับทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่อง NBA Thailand Inside ช่องที่รวบรวมข่าวสาร บทวิเคราะห์เจาะลึก และเรื่องราวต่างๆ มากมายของบาสเกตบอล NBA กันครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันด้วยนะครับ การ dunk คือศิลปะที่สามารถดึงดูดผู้ชมในเกมบาสเกตบอลได้ ซึ่งจะมีท่วงท่าต่างๆที่ create ขึ้นมาในระหว่างการลอยตัวขึ้น dunk แต่จะมีการ dunk อีกประเภทหนึ่งที่เรียกความฮือฮาและเรียกเสียงเชียร์ได้ นั่นก็คือการ dunk on หรือการ dunk อัดใส่ ซึ่งหากมีการ dunk อัดใส่สวยๆนั้น ก็จะเรียกกันว่าโปสเตอร์ dunk เนื่องจากในยุค 90 นั้น เพลงการ dunk อัดใส่สวยๆนั้น จะถูกนำไปพิมพ์เป็นโปสเตอร์ใหญ่ๆเอาไว้ขาย ซึ่งแฟนก็จะซื้อหาติดกันตามบ้าน ตามห้องนอน หรือตามห้องน้ำ ซึ่งในสมัยนี้ก็จะถูกนำไปทำเป็นคลิปสั้นๆ แล้วก็เผยแพร่ในโซเชียลมีเดีย มาวันนี้ NBA Thailand Inside จะมีการจัดอันดับ Top 10 โปสเตอร์ dunk หรือการ dunk อัดใส่สวยๆ ของบรรดาผู้เล่น NBA กัน อันดับที่ 10 เดเวนเวด dunk อัดใส่แอนเดอร์สันวรจาว โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในปี 2009 ซึ่งในตอนนั้นเดเวนเวดเล่นให้กับไมอามี่ฮีทและต้องเจอกับคลีฟแลนด์คาวาเลียซึ่งตอนนั้นคลีฟแลนด์มี LebronJames และชาคิลโอนิลโดยในจังหวะนั้นดีเวดได้ลูก fast break และก็เลี้ยงตรงดิ่งขึ้นไปที่ขอบห่วงของฝั่งคลีฟแลนด์โดยที่มีแอนเดอร์สันวรจาวเซนเตอร์ของคลีฟแลนด์ที่สูง6ฟุต11 นิ้วนั้นขวางอยู่ แต่ดีเวดก็ไม่ได้สนใจ และก็พุ่งเข้าหาห่วง รวมถึง dunk อัดใส่แอนเดอร์สันวรจาวอย่างรุนแรง จนทำให้วรจาวนั้นล้มลงไป โดยหลังลูก dunk นี้ดีเวดได้บอกเอาไว้ว่า Welcome to your Kodak moment หรือยินดีต้อนรับเข้าสู่ moment ของโกดัก ซึ่งโกดักนั้นก็คือฟิล์มยอดตำนานและยอดนิยมในสมัยก่อน อันดับที่ 9 ชาคิลโอนิล dunk อัดใส่คริสดัตลีย์โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในปี 1999 เป็นการเจอกันของ LA Lakers พบกับ New York Knicks และในตอนนั้นชาคิลโอนิลเซนเตอร์ของเลเกอร์ก็ได้บอลบริเวณมุม 45 องศา และเขาก็เข็นใต้แป้น โดยที่มีตัวป้องกันนั้นก็คือคริสดัตลีย์เมื่อเข็นไปใกล้ๆใต้แป้นเสร็จแล้วชาคิลโอนิลก็spin move แล้วก็ dunk อัดใส่คริสดัตลีย์เซนเตอร์ของนิวยอร์กนิกส์รวมถึงทำให้ดัตลีย์นั้นล้มกลิ้งล้มหงายไป ซึ่งว่ากันว่าการ dunk ลูกนี้นั้น เป็นการแสดงความไม่เคารพต่อเพื่อนร่วมลีกมาก เพราะแชกนั้นไปผลักใส่ดัตลีย์ด้วย จนทำให้คริสดัตลีย์นั้นโมโห แล้วก็ขว้างบอลใส่แชก ซึ่งดัตลีย์นั้นได้บอกภายหลังว่า การ dunk ลูกนี้มันเป็นการดูหมิ่นผมเป็นอย่างมาก ส่วนแชกก็ได้บอกว่า ผมรู้สึกเหมือนว่าคริสดัตลีย์นั้นเขาตีสองหน้าใส่ผมอยู่ และเสแสร้งใส่ผมในการเล่น มันเหมือนเป็นสัญญาณว่า ตัวผมต้องทำอะไรบางอย่างกับเขา อันดับที่ 8 โคบี้ไบรอัน dunk อัดใส่เบนวอลเลส นี่คืออีกหนึ่ง masterpiece ที่ dunk ที่โหดที่สุดลูกหนึ่งของโคบี้ไบรอันในวัย 19 ปี โดยเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นในปี 1997 เป็นเกมระหว่างเลเกอร์กับวิสาดซึ่งโคบี้ไบรอันในตอนนั้นกำลังห้าวมาก เรียกได้ว่าเป็นผู้เล่นที่กล้าเล่นและกล้าลุยมาก เขาได้บอลขึ้นมา และก็เลี้ยงขึ้นมาบริเวณ free throw line ก่อนที่จะขึ้น dunk แต่เบนวอลเลสเซนเตอร์จอมป้องกันของวิสาดนั้น ก็ไม่ยอมปล่อยลูกนี้ไปง่ายๆ แต่โคบี้วัยหนุ่มก็ถือว่าเป็นคนที่ top form มาก แล้วก็กำลังห้าวอยู่ด้วย ซึ่งโคบี้นั้นขึ้น dunk อัดใส่เบนวอลเลสแบบเต็มๆ จนเป็นโปสเตอร์ dunk ที่สวยมาก ซึ่งหลังเกมนั้นเบนวอลเลสได้บอกเอาไว้ว่า ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง หลังจากนั้นผมมึนงงไปหมด และบอกกับตัวเองว่าจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกในชีวิต อันดับที่ 7 LebronJames dunk อัดใส่เดมอนโจน การ dunk สุดโหดของเลบรอนเจมส์นั้นเกิดขึ้นในปี 2005 เป็นเกมการแข่งขันระหว่างคลีฟแลนด์คาวาเลียและไมอามี่ฮีทโดยเลบรอนในตอนนั้นอายุ 21 ปี ซึ่งในขณะนั้นเขา steal ลูกได้ และได้ในจังหวะ fast break โดยที่ตัวป้องกันของไมอามี่ฮีทตอนนั้นมีเพียงเดมอนโจนเท่านั้น ซึ่งหลังจากการ dunk ลูกนี้ชาคิลโอนิลถึงกับแซวเดมอนโจนที่เป็นเพื่อนร่วมทีมในตอนนั้นของเขาว่า ผมพยายามดูซ้ำๆนะโจนส์ว่ามันเกิดอะไรขึ้น เราจะตั้งชื่อลูกนี้กันว่ายังไงดี ดีโจน คุณเจ็บตรงไหน คุณเป็นอะไรมากไหม แต่อย่างไรก็ตาม หลังจากนั้น ทั้ง LebronJames และเดมอนโจนนั้นก็กลายเป็นเพื่อนที่สนิทกันมากๆ ซึ่งโจนก็ได้แซวเลบรอนว่าเลบรอนนายอย่านำคลิปนี้ไปเปิดให้กับลูกๆดูนะ อันดับที่ 6 วินส์คาร์เตอร์ dunk อัดใส่อลองโซโมนิง play การ dunk ของวินส์คาร์เตอร์ play นี้เกิดขึ้นในปี 2005 โดยในตอนนั้นวินส์คาร์เตอร์เล่นให้กับทีมนิวเจอร์ซีย์เน็ตซึ่งเกมนั้นเป็นการเจอกันของนิวเจอร์ซีย์เน็ตและไมอามี่ฮีทในตอนนั้นคาร์เตอร์ได้บอลจากจังหวะบอลตก และเขาก็เลี้ยงอ้อมหลังหลบเจสันวิลเลียมการ์ดจอมป้องกันของไมอามี่ฮีทในขณะนั้น แล้วก็ขึ้นกระโดดขาคู่ dunk อัดใส่หน้าของจอมป้องกันอลองโซโมนิงเซนเตอร์ของไมอามี่ฮีทในตอนนั้น ซึ่งว่ากันว่า play นี้เป็นอีก play ที่สวยมาก เพราะมีการค้างตัวหนึ่งจังหวะ แล้วค่อยกดบอลลงไปใส่ตัวป้องกัน แต่ความพีคหลังจากเกิด play นี้ก็คือวินส์คาร์เตอร์ได้บอกกับสื่อว่าอลองโซโมนิงนั้นโกรธที่ตัวของเขานั้น dunk ใส่มาก และก็ไม่ยอมพูดจากับวินส์คาร์เตอร์ราวๆ 6-7 ปีเลยทีเดียว อันดับที่ 5 เทรซี่แมคเกรดี้ dunk อัดใส่ชอนแบรดลีย์ยอดเซนเตอร์จอมป้องกันชอนแบรดลีย์ที่สูงถึง7ฟุต6นิ้ว ได้โดนเทรซี่แมคเกรดี้ที่สูง6ฟุต8นิ้ว โดยตอนนั้นแมคเกรดี้เล่นกับฮิวสตันร็อกเก็ตเขา dunk อัดใส่ชอนแบรดลีย์ในเกมรอบเพลย์ออฟปี 2005 ซึ่ง play นั้นทีแม็กเลี้ยงบอลเข้ามาในเส้น baseline และกระโดดขาคู่ขึ้น dunk อัดใส่ชอนแบรดลีย์แบบเต็มๆ หลังจากลูกนั้นชอนแบรดลีย์ได้บอกเอาไว้ว่า ผมไม่อยากรื้อฟื้นในเกมนั้น และสื่อก็ได้มีการไปสัมภาษณ์เดิร์กโนวิสกี้ซึ่งเป็น teammate ที่อยู่ดัลลัสกับชอนแบรดลีย์โดยเดิร์กได้บอกว่ามันเป็นความผิดของผมเองที่ผมหลุดตัวประกบ และผมไม่ได้เข้าไปซ้อนตอนนั้น มันทำให้ทีแม็กอาศัยจังหวะนั้นขึ้น dunk อัดใส่แบรดลีย์หากผมมาประกบเร็วกว่านี้ชอนแบรดลีย์คงไม่ต้องโดนเทรซี่แมคเกรดี้ dunk อัดใส่แน่นอน ซึ่งอย่างไรก็ตาม play นี้ถือว่าเป็นอีก play ที่เป็นลูกเด็ดในปี 2005 เลยทีเดียว อันดับที่ 4 ชอนเข็ม dunk อาศัยอัลสตันลิสเตอร์ การ dunk สุดโหดลูกนี้เกิดขึ้นในปี 1992 ในรอบเพลย์ออฟเป็นการเจอกันของ Seattle Supersonics กับ Golden State Warriors ซึ่งในจังหวะสวนกลับนั้น ชอนเข็มได้บอลบริเวณ free throw line และเขาก็ขึ้นกระโดด take dunk อัดใส่ลิสเตอร์ ตัวป้องกันของ Warrior ในขณะนั้นเข้าเต็มๆ แถมลงมา ชอนเข็มก็ยังทำท่าชี้นิ้วใส่ลิสเตอร์อีกด้วย ซึ่งในการ dunk ลูกนี้นั้นถูกโหวตว่าเป็นการ dunk ลูกที่ยอดเยี่ยมที่สุดของชอนเข็ม แถมยังเป็นลูกที่ดีที่สุดในฤดูกาลนั้นอีกด้วย ซึ่งชอนเข็มได้บอกว่ามันเป็นช่วงของอารมณ์ของเขา โดยในจังหวะนั้นตัวเขาต้องเล่น แต่ก็ไม่คิดว่าจะมีผู้เล่นมาขวาง และเขาคิดว่าไม่มีใครสามารถหยุดเขาได้ในตอนนั้น นั่นก็เลยกลายเป็น play สุดสวยที่ออกมาให้เราได้เห็นกัน อันดับที่ 3 สกอตตี้พิพเพน dunk อาศัยแพทริกอีวิง แพทริกอีวิงนั้นถือเป็นเซนเตอร์จอมป้องกันของนิวยอร์กนิกส์ในขณะนั้น play นี้เกิดขึ้นในรอบเพลย์ออฟปี 1994 เป็นการเจอกันของทีมคู่กัดในขณะนั้นก็คือนิวยอร์กนิกส์และชิคาโกบูลโดย play fast break ของชิคาโกบูลในตอนนั้นสกอตตี้พิพเพนได้ลูกบอลแล้วเขาก็ขึ้น take ขาคู่ dunk อาศัยแพทริกอีวิงเต็มๆ แต่หลังจากที่อีวิงลงไปกองกับพื้น พิพเพนก็ได้เล่นเดินข้ามอีวิงที่ล้มอยู่ทำให้อีวิงนั้นโมโห แล้วก็ผลักพิพเพนออกไป ซึ่งไม่เพียงเท่านั้นพิพเพนได้เดินเข้าไปหาสไปลีผู้กำกับชื่อดังที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของนิวยอร์กนิกส์ที่เข้ามาเชียร์เกมนี้ และพิพเพนก็สั่งว่านั่งลงซะ ซึ่ง play นี้เป็น play ที่ทำเอาแฟนๆของนิวยอร์กนิกส์นั้นเดือดมากๆด้วยความที่เซ็งว่าเซนเตอร์ตัวหลักนั้นถูก dunk อัดลงไปจมไปกองกับพื้น แล้วก็ถูกสกอตตี้พิพเพนนั้น trash talk ใส่อีกด้วย แต่ลูกนี้ก็ถือว่าเป็นลูกตำนานอย่างแท้จริง อันดับที่ 2 ไมเคิลจอร์แดน dunk อาศัยแพทริกอีวิงยังคงเป็นแพทริกอีวิงคนเดิมที่มีลูกในโปสเตอร์ dunk มากมาย ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในปี 1991 ในรอบเพลย์ออฟ โดยในตอนนั้นไมเคิลจอร์แดนเลี้ยงไปทาง baseline และทำท่าจะเป็นเข้าวงในแล้วก็ออกมา โดยในตอนนั้นจอร์แดนหลอกทั้งจอห์นสตาร์กและชาลส์โอ๊กลีย์สองตัวป้องกันของนิวยอร์กนิกส์จนหลงทาง และเขาก็เข้าไปใน baseline อีกที แล้วก็ขึ้น take ขาคู่ dunk อาศัยแพทริกอีวิงคนเดิมแบบเต็มๆ ซึ่งจอร์แดนได้บอกในการ dunk หลังจากนั้นว่า ผมบอกพวกเขาว่าคนที่มาจากจอร์จทาวน์ซึ่งนั่นก็คือแพทริกอีวิงไม่สามารถป้องกันผมได้หรอก พวกเขาไม่สามารถจะทำอะไรผมได้ ซึ่งการ dunk ลูกนี้ก็ถูกเอาไปตีพิมพ์เป็นโปสเตอร์อย่างมากมายในยุค 90 และแฟนๆ ในตอนนั้นก็โหวตว่าลูก dunk ของไมเคิลจอร์แดนที่ dunk อาศัยแพทริกอีวิงนั้น เป็นลูก dunk ที่สวยที่สุดในยุค 90 แต่อย่างไรก็ตามก็ได้มีการไปสัมภาษณ์แพทริกอีวิงใน play นั้นที่เขาโดนจอร์แดน dunk อัดใส่ ซึ่งอีวิงได้บอกว่าผมไม่อยากที่จะพูดถึงเรื่องนี้ และมันจะไม่มีทางเกิดขึ้นอีก อันดับที่ 1 วินส์คาร์เตอร์ dunk อาศัยเฟรดริกไวส์แม้ว่าการ dunk ลูกนี้จะไม่ได้อยู่ใน NBA แต่เหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นโดยผู้เล่น NBA ซึ่งนั่นก็คือวินส์คาร์เตอร์โดยในตอนนั้นวินส์คาร์เตอร์เป็นตัวแทนทีมชาติอเมริกาไปแข่งขันในกีฬาโอลิมปิก และในรอบชิงชนะเลิศนั้น อเมริกาต้องไปเจอกับฝรั่งเศส ในโอลิมปิกปี 2000 ที่ซิดนีย์ประเทศออสเตรเลีย โดยจังหวะเซนเตอร์ฝรั่งเศสที่สูง 7 ฟุต ยืนขวางอยู่ข้างหน้า แต่คาร์เตอร์นั้นไม่ได้กระโดดทับไวส์แต่กลายเป็นกระโดดข้ามหัวเฟรดริกไวส์แล้วก็ขึ้น dunk ไปในทันที โดย play นี้เป็น play ที่ถูกขนานนามว่าแล้วแน่นอนว่ามันควรจะไปอยู่ในโปสเตอร์ทั่วโลกอย่างแน่นอน นอกจากนั้นได้มีการโหวตจากทั่วโลกว่า Dunk of Death ของวินส์คาร์เตอร์ที่ dunk อาศัยคน และอาจต่างมุมมองกับเพื่อนๆ ซึ่งหากเพื่อนๆนั้นชอบโปสเตอร์ dunk ของผู้เล่นคนใด ก็พิมพ์มาบอกกันใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ Land Inside อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าครับ